นี่นะครับเสียงสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องในขณะที่รถกำลังจะออกแล้วนะครับเถ้าแก่ของเราก็จะไปทำงานต่อแล้วนะครับ ไปเลย อ่ะไป นี่นะครับเสียงเครื่องยนต์นะครับนิ่มมากนะฮะ ครับ คันนี้นะครับอ่า เป็นเงินสดเหนาะๆนะครับ อ่าเป็นเงินสดที่เจ็ดหลักนะครับ ก็บอกคร่าวๆแค่นี้แล้วกันครับเงินสดเจ็ดหลักนะครับผม อ่าบวกค่าปรับแต่งบวกอะไรเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะครับแปะเจี๊ยะนะฮะ ครับผมโชคดี <laughs> นี่นะครับไปแล้วนะครับออกจากวัดแล้วครับเรามาเจิมรถใหม่กัน นะครับเงินเจ็ดหลักนะไม่ใช่หาว่าไม่หามาง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นเงินที่หายากพอสมควรนะครับแต่เถ้าแก่น้อยของเราครับ อ่าอยู่โน่นนะครับอยู่ฝั่งอเมริกานะครับ แกเอ่อก็คือว่าอ่าขับรถมาตั้งแต่เด็กนะครับก็คืออยากได้รถที่ เป็นบรรทุกหน่อยนะครับก็เลยอัพไซส์หน่อยนะครับโอเคจบคลิปแค่นี้นะครับ